กาบสบายดีสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมเองพี่น้องเอซี FC กันเมื่อสู่สู่คนเนะาะบอว่าทางในหรือต่างเทศ อปนยินดีตอนเข้าสู่ซองเบาจะมั่มอีกแล้วเนาะเมื่อนี้เราจะมั่มกับชิมันยกเสาซอยสางกันเนาะกลับมันซอยน้องขอบครัวน้องทงนะดนดอนับชมกันเลยได้สบายดีลูกตโนนหนาวบ่ลูกสมสบายดีสบายดีไปนะอันนี้ทางอันไอสางนเนาะผสมปูนยกเสาขึ้นหนึ่ก็เทเลยเนาะเปนไง หยกเสาขึ้นเลยนบ่เท้เลยเลนาะเออเด้ไม่ไม่สบายดีดนะชาวทองครับลุงลุงวง๋อ,อ,อ,อตอนนัวนีแข็งขางนาดเนาะแข็งใช่ปะเอาหน้ามาอยู่มันยังบด้ สบายดีเป้าบนสบายดีมื่อนี้มายังมื่อนี้โอ้ยอยากมาย่อเสาอันซอยอันนี้แล้วน้องอันพุ่งนี่แหละซอยพุ่งนี่แหละเออหลายคนอยู่เนาะโเมนเลยแม่นสามัคคีเนาะบัดที่เขาบัดที่หยกเท่อนเจ้าเขาก็จะไปซอยคือกันต่างคนต่างกันที่ลูกองมีแหลมไปซอยนะเมนเลย ตอนนี้เฮากัย so ังรอถ่าเอยแสงเนาะกำลังออกมาแล้วก็เบิ้งโมงเบิ่งวลาแล้วกัชีเด้ยกขึ้นเนาะเสอีกเสาโทเนาะนี่เดยวนี้โอ้หักไหมบ่น่ะสบายดีม่ตูไมิตูก็มาเนาะเจ้าหยางมากบ่ปอทุ เจ้าคือบล็อกว่ะสิอันเอาล่อแล้วก็เจ้าก็นั่งทางหลังแล้วก็ใส่รถจักรมาสบายดีโอ้นั่งเอกเอาเชื่มแดงเป็นเวิร์นเนาะสบายดีเด้อน้องนาเจ้ายอมชี้พรมบ่นี่คือเป็นชี้ฝรั่งมาหนิเอ้าเนยอมชี้เปลี่ยนลากเนาะมื้อนีเปลี่ยนลากกันยังไง หนาวเนาะมือหี้เนาะอากาศเย็น <laughs> มือนี้ลูกนมกับบท่วงยังบ้าเนาะข่าอยู่เล็กเท่านีเจ้าทารตั้งนักข่านักแห้งเนาะข่าวว่าหาแล เอ้ยเอ้ยหหอเฮานี่จักมงเด้เฮาสิมาหลายคนครับบ่ได้ยกไปเตรียมไว้ก่อนเนาะโอ้ยยังบ่ได้เทอ่ะนะบอบ่าดีเทเด้ยกขึ้นในเทโอบเลยได้หนี่บ่ไอ้โอ้โหมันกระทันหันเลยมันดวนๆแน,น่จังหน่อย <c oughs> <c oughs> 呵呵呵呵，呵呵呵呵， ื่อวานนี่กขาด้เนะาะอันนี้ลูกคันนี้นะบาซื้ออันนี้นะบอกไม่บอกสาวได้ไหมตาของาองานบุญเนาะลูกอันีไน่งเนาะมนแมนบอเมนแล้วินังอืมอันนี้น้องด้นบอ,อ,นนนอ,อนเมนบ่แม่นบ่ล นีะไดีนน้เราีแล yeah, um. so, right. ้วก็คสม่เราคุดเราคุดตัวนี้เราก็ไปคุดสดหน้าเลยสมนั่นคุมเนี่ยเราก็มือ สบายดีเอ้โอ้ยสบายดีเด้อยถ้าคอยผู้เดียวบ่นี่เอ้ยเอ้ยก็ได้บัตรเชิญร้ายแล้วก็มาแบ่งใส่ใส่ซองแล้วก็มาแบ่งให้น้องไปรวมๆมันก็ชิปงานนู่นน่องก็มีหลายคนเนาะแบ่งปันให้น้องไปแล้วเนาะชิปงานโบจักรซองหัวโบจักรซองเมียบั ขาเอื่อยคนเดียวขึ้นงานไปก็ขึ้นเราเมื่อเช้านี้เราตอนเที่ยงเราก็บอกให้ไปดูขึ้นงานไหมแล้วก็ขึ้นห่านไหมแล้วขึ้นของกาดไหม ้ยังมีอ่ะบัตรกอนไ่แรงมีนะสีคะบาตหพกบนแหลยใช่แน่อันนี้ใช่ใก็ใช่ในของใส่ใส่ก่อนเออใช่เงินได้ค่ะขมาน่บบีมาเลยอาในป่าอาหารให้มันมๆนะเนี่ยมายามแล้มาไมามาไก็ไ่เดิมส่น้มาโดย น้ำหอมมามาให้แ่งน้ำหอมดบนหน้าน่นติกนาตัวตัวปวดติ๊น้อยิ๊กน้อยะติด่งห้ใหู้่ดดมาอาอาาน้ำหอมเีนกันเนาะ

เอากลือทอดสพวยปวกขึ้นอวะบอมาบ้าอบ่เอาเกลือไส้พวยปวกขึ้นทันตีบตามอันตามมันนั้นเขากเว่านั่นแหละที่จริงมันคือมันกันปวกเกลือมันกันเนวบอดีนะอความหมายของมันมันกันปวกได้เเปิดเปิดในแม่เด้กันนี่เปิดเปิดก่อน มัดช่กลางอะมัดยับไปผุยยับไปลงผูเออดี่ยงนี้ก็ได้เออย่เย็นทำคูนุ่นเขิ่นอยู่เย็นเป็นสุ๊บออวันนี้ครับอากาศจะซุ่มเย็นจะดีเนาะก้อนกอนน้อยสวยงาม มาแน่นแน่นได้ลงงงมาลงมามัตอนนี้ท่ใจให้ทมให้คุณเงินเพิ่น บ่มีเงินเลรียญเนาะลืมเอามาในกระเป๋าเนี่ยผมีเดี๋ยวเพื่อนจะลืมเอามาใส่เงินเลรียญอ่าเด้ได้ได้ได้เดี๋ยวบังคับเลยพอพอแน่ใจแล้วไม่ใช่มีมามามันยังใช่โอ้มีอยู่มีมีอยู่เด้อเดินพ่นน้ำมนโ่นน้ำมนต์โ่นน้ำมนต์มีอยู่ให้เรียก อยู่เพื่อนหลายรอยู่เือนน่เรียนเดียวเลยคุณมีช้มีไส่เงินท่ไรน้องนท่องอลยท่เดเดี๋ยวทองฮดบานเลย

เข่าเ้าเขาขึ้นอ้าเยอนนยับหมอกเด้อปนังผู้ไปลูกไปเฮ้ยไววันดีลาหน่อยผู้ไปนนางผู้น้ำมันปนังผู้ไ เดี๋ยวๆดูหมอเอ่ไม่ต้องใช้บ้ล็อกโอ้ย

านหสบายดีเด้อลาตีสาวลาวสบายดีซึ่งเราปิ่งทางเป็นปิ่งปาดสบายเด้อปะทองสบายดีเด้อเมตุนุสบายดีสบายดีเด้อเนาะสบายดีโอ้เนี่ยครักล้องใหม่วะนี่นะกล้องเก่าและเนยังจะได้สั่งมาเนาะแม่นบอกแม่นนี่ร้อนหนักก็มาเปล่นแบบนี้โอ้เป็นแบบนี้แล้ว ไปก้องพื้นน้ำเผื่อนอะพันมันแตกโอ้ยยื้ยใหม่โยยยยยยอยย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 แยยยย้ยยยยยอย่ายยยยหยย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 ยนยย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 ยนยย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 ยดยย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 ยสยส

คือว่าคือคิดว่าเจ้า no ิมาทันว่าอัปนางมานํำเด้อบอกอาจารย์จะมาแล้วอาปนามัน้างเาปิมาเดมีไมานงานื้นเดยังมแล้วแตว่าพากันขอนนะแลี้าเข่ามาเฮดพื cool ้น พี่เาเทนี่ปีมันก่อนประม,นมน<อ>ามนม้เทก็ได้อว้าวเทกับนี่นะอะดับได้แต่บานบโบโดยโดย็นอะไรเ้ข้อเล่จะก็อะไรหมด <c oughs> na yeah, วันนี้บาจามั็ขอขอบุญขอบคุณน้ำพ่อแม่เอฟซีมัตสุคูสุคนเนาะที่บางคลิปบาจามันเตะต้นจนจบโดยผู้ขายโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเห็นบาจามันเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะโดยขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, มัตสุคูสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบาจามันจรควมคกระเจ็บคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นต้อคว้ามุ่มมาปรารถนาเนาะโดย ทำมาค้าขายซื่อง่ายขายง่ายเนาะเหตุผลคิจอะไรคอยจเจริญก้าวหน้าเนะาะไปใส่มาใส่ไม่ได้คนหกักความแพงเดินทางแกวขาดปลอดภัยเนาะโดยโอเคเนอ้องบัจมังก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนจะหยกเสาซอยไอสั่งไปดีเนาะหยกขึ้นหมดเลยเนาะมัน,นีบัจมังก็ขอ,ขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีสบายดีเด้อทางนั้นสบายดี